กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ กับเกม MU archangel นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนคลาสแองเจิล สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผนึกคุณคุณเพิ่งจบไป เพิ่งเปลี่ยนวันนี้วันแรกเลยนะครับ มีชุดม่วงอยู่ทั้งหมด สี่ ชุดเท่าที่หาได้นะครับสำหรับวันนี้ยังขาดอาวุธหมวกและก็เสื้ออยู่นะจ๊ะ แต่มีเป็นสาย อี เอ็น อี แค่ สอง ชิ้นที่เหลือเป็น เอ จี ไอ นะครับ เอ จี ไอ ก็มีตัวกางเกงกับรองเท้า ส่วนตัวอาวุธรอง หรือตัวที่ใส่ลูกธนูเป็น อี เอ็น อี กับถุงมือเป็น อี เอ็น อี นะครับตอนนี้พลังที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นนะจ๊ะ เราจะต้องมาซื้อแหวนกันสองวงอย่างน้อยก็ สองแสนแล้วสำหรับแหวน พอซื้อแหวนเสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อสร้อยเราได้ดองชื่อเสียงไว้พร้อมแล้วนะครับ เราต้องขอเอากาเลตออกมาก่อนเพื่อไปซื้อแหวนกันนะจ๊ะ แหวนนี่เลยวงละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่ลดไม่เพิ่มอยู่เท่าเดิมอย่างนี้มานานมากเลย แล้วก็มันวันนี้มันมีอัปเดตระบบเข้ามา อัปเดตกิจกรรมอะไรของมันเข้ามานะ อัปเดตซอฟต์วงซอฟต์แวร์ปรับปรุงปรับปรุงอะไรของมัน เพียบภาพไปหมด คนนี่แบบหลงเหลงมากนะผมวิ่งกันดูในเซิร์ฟผม แต่บางคนเขาไปอยู่ตามลงดันจง dungeon หมดไง แต่ในเมืองหลักที่ปกติจะต้องมีคนอยู่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้ เหลือคนเดียวเท่าที่วิ่งอยู่ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ หายกันไปหมด เหลือแบบนับคนได้อะในเซิร์ฟอะหลักสิบอะบอกเลยอะ อื้อหือ น้อยจัด ชื่อเสียง นี่ต่อมาซื้อเป็นสร้อย สร้อยนี่เลย Angel สี่ เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะลองไปอัดคลิปตอนวอลให้ดูว่าหายกันไปนานมากไม่ได้อัดคลิปตอนวอลจะได้ดูประชากรว่าเหลือทั้งหมดกี่คนที่หายไปก็เพราะว่าคนมันน้อยแล้วมันไม่สนุก ส่วนพวกตามหน่วยทหงหน่วยทหารตามวอลข้ามเซิร์ฟอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ มันก็ไม่ค่อยสนุกแล้วอ่ะคนมันน้อยอ่ะแบบรวมกันทีแบบสู้กันเต็มที่ก็เต็มไม่ไม่ไม่เกินสามสิบคนอ่ะถ้าเกินก็สามสิบหน่อยๆฝั่งละสิบกว่าคนไม่มัน ไม่มันแต่ก็ตายอ่ะวิ่งตายเดี๋ยววันไหนถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูนะจ๊ะติดตั้งไปแค่สร้อยกับแหวนนี่ก็พลังโดดมาตกประมาณห้าล้านได้อยู่นะแหวนนี่บวกพลังเยอะต่อมาก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงปีกนี่มีพัฒนาเพิ่มมาค่อนข้างเยอะแต่เราก็ยังตันอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่ของปีกสายลุงนะครับปีกของ Angel หนึ่งก็มาแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่สามารถมีในครอบครองได้นะครับเดี๋ยวไปให้ดูหน้าตาปีกก่อนปีกมันมามาพักนึงแล้วแหละมามาค่อนข้างนานเลยปีกนี่ก็เป็นปีก tier หกเอ้ยนี่ดิ tier แปดป่ะเออไม่ของ Angel หนึ่งดิปีก tier ยังอยู่ที่ tier อยู่ มันยังไม่ข้ามมา Angel แต่หลักๆที่เรามีเรามีแค่ปีกอันนี้ ปีกห้า พูดง่ายว่าปีกห้า ปีกหกแล้วกัน ปีกหกนี่เห็นบางคนก็มีใส่แล้วนะ แต่เรายังไม่มี เจ็ดแปด นี่เราขาดอยู่นี่ หกเจ็ดแปด แล้วก็หลงอยู่อันหนึ่งคือปีกสี่ ได้เคยได้นะ แต่ตีแตก อืม โอเค ปีกมันบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดอะ บอกเลยนะจ๊ะ มาซื้อสัตว์เลี้ยงกัน เดี๋ยวต้องแลกกาเลตเพิ่มเหลืออยู่ห้าหมื่นน่าจะซื้อพออยู่นะ สัตว์เลี้ยง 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 นี่ดิเนี่ย ผีตัวน้อย ผีน้อยอ่ะ สัตว์เลี้ยงมันผีน้อยอ่ะ ติดตั้งมา หน้าตาเป็นไงวะนะผีน้อย เดี๋ยวขอดูก่อน รูปลักษณ์ ผีน้อย ผีน้อย เนี่ย เหมือนอีม้าน้ำเลย แต่แค่ใส่ ใส่หมวก <laughs> จี เอ็ม เล่นอย่างนี้เหรอ สัตว์เลี้ยง อ๋อ ผิดอัน นี่ สัตว์เลี้ยง เนี่ย เหมือนม้าน้ำเลยนะ เอฟเฟกต์อะไรร้อยเหมือน เหมือนม้าน้ำเปียบ แต่แค่ม้าน้ำใส่หมวก หน้าตาเหมือนกันไหมเนี่ย โครงคล้ายๆ อีกตรงเป็นผมอีก เหมือน เหมือนจัดม้าน้ำเลย แต่มันชื่อผีน้อย เราต้องไปหาอุปกรณ์ อุปกรณ์มาให้เขาใส่สักหน่อย อันนี้ยังไม่ได้ใส่เหรอ ลืม ลืมได้เยี่ยงไร ลืมใส่อุปกรณ์ให้สัตว์เลี้ยงได้เยี่ยงไร ว่ามันขายแค่อาทิตย์ละครั้ง ทีนี้ต้องรออาทิตย์หน้า ผมน่าจะซื้อไว้แล้ว แต่น่าจะเอาไปอัพของตัวใดตัวหนึ่งนี่เนี่ย เสียดายเลย ตัวผีน้อยเราเลยต้องรอใส่อาวุธอาทิตย์หน้าเลย โอเค เรียบร้อยจบสำหรับสัตว์เลี้ยง ส่วนต่างหูก็ยังซื้อไม่ได้เพราะว่าเราต้องดองชื่อเสียงนะครับ กาเลตก็เดี๋ยวเก็บต่อกันไปยาวๆ จอมาเราได้จากผนึกคุ้นๆเลยหินที่ใช้อัพในการฟาร์มผนึกคุ้นๆ เราบอกว่าเก็บสะสมกันมาเยี่ยงนาน ชุดนี้บอกเลยว่าเพียบภาพไปขยายกระเป๋ามาแล้ว ตอนแรกไม่ได้ขยาย มันเลยเก็บได้แค่ประมาณ สิบห้า ชุด ตอนนี้ก็ไปขยายมาค่อนข้างอู้ฟู่ เก็บได้ค่อนข้างเยอะเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาปีกมาด้วย เอาปีกออกมาขาย ต้องให้มันครบสิบห้าชุด น่าจะครบสิบห้าแล้ว เดี๋ยวไปขายปีกกัน เป๋าเต็มด้วย อยากให้ถึงพลังสักเกือบเกือบสักห้าร้อยก็ยังดีนะวันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะอัดถึงไหมนะครับ อ๋อ ปีกขายไม่ได้ดิ เพราะว่ามันเป็นหินล็อก ผมก็ลืมไป ก็ว่าทำไมถึงเอาไปโยนไว้ในคลังนั้น มา ฮับหินศักยภาพกันดีกว่า หินศักยภาพบอกเลยว่าเปี้ยงป้างเราไปอัพแองเจิลเลย ไอ้พวกนี้เราไม่อัพแล้ว เดี๋ยวไล่ดูก่อนว่าของอันไหนยังไม่ได้อัพนะครับ มันใช้ใช้แค่ชุดเดียวอยู่แล้ว บวกหนึ่งอะ แต่พลังบอกเลยว่าเปี้ยงป้างอะ เปี้ยงป้างจัด เปี้ยงป้างจัดอะบอกเลยอะ ไล่บวกหนึ่งก่อน ไล่บวกหนึ่งก่อน พวกนี้บวกหนึ่งหมดแล้ว แองเจิลสอง ใช้ชุดตัวเดียว มีน่าจะมีแค่ชุดเป็นของอาวุธที่ใช้ชุดสองอันน่ะ อ่า แหวน แหวนใช้สองอัน แหวนใช้สองชุด แต่ไม่เป็นไรเราดองชุดไว้สำหรับอัพตัวหินศักยภาพโดยเฉพาะเลย พลังนี่กระฉูดอะบอกเลยอะ พลังขึ้นจนต้องร้องขอชีวิตอะ สายปลายเนี่ย อาวุธใช้สองชิ้น แต่ส่วนอย่างอื่นก็ใช้ชิ้นเดียว แต่กว่าจะเก็บได้นี่ก็ ก็ ก็นานนะชุดนี่ มันไม่ใช่แบบออกง่ายๆนะ ลองสังเกตในคลังสายอื่นมีนะ ดูดิ มีเยอะด้วย ไม่พอ ของอาชีพอื่นมี มีเป็นสิบชุดอะ แต่เราต้องเก็บไว้ เอาไว้ตีปีก ถ้าไม่เก็บไว้อะ เราก็เอาของสายของตัวเองอะมา มาอัพ พอมาอัพปุ๊บทีเนี้ย มันก็จะไปไหนไม่ได้เลย มันก็จะไปหมกมุ่นอยู่กับการตีปีก โอเค ชุดน่าจะไม่พอด้วยซ้ำ อ้าว อ้าว กด กดไม่ได้ กดไม่ได้อะ เป็นไรอะ มันกดใส่อันนี้ไม่ได้อะ ใส่ชุดอะ แองเจิลสามลูก เนี่ย ฮะ อะไรของมันวะ หลอนแล้ว ถ้ามันไม่มีชุดมันก็ต้องขึ้นว่าไม่มี แต่เนี้ยมันขึ้น มันมีชุดแต่ชุดมันมี แต่ทำไมมันใส่ไม่ได้ เนี่ยมันกดไม่ติด เดี๋ยวลองขอออก เดี๋ยวขอออกเข้าเกมก่อน โอเค เราออกเกมเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันน่าจะค้าง เมื่อกี้เนี่ย แต่มันค้างได้เยี่ยงไร แล้วแค่เอาชุดออกจากคลังเองนะ แม่งค้าง มึงปรับปรุงแล้วมึงจะเป็นอย่างนี้มึงไม่ต้องปรับปรุงดีกว่า ต่างชาติเยอะกว่าคนไทยอีกตอนนี้ตั้งแต่ที่มันแบนชุดไปตอนนั้นนะแม่งไม่น่าแบนนะจริงๆอะ คิดสั้น จี เอ็ม อะเอาแบนไปปุ๊บทีนี้คนหายดิ เอาพลังกันต่อดีกว่า ชุดไม่พอแล้วเพื่อนๆน่าจะไปได้แค่นี้เนี่ย ชุดหมด แค่สร้อยนี่ก็ใช้สองชุดละ หมด ชุดเราหมดในคลังอันนี้มีพออันไหนแลกได้ไหม อันนี้แลกได้ น่าจะครบพอดี สองสองสอง เฮ้ย มันแลกอันนี้ได้แล้วมันแลกอะไรของอันนี้เนี่ย โถโถ โถ โถชีวิต E N E ถูกแล้วทีนี้เราก็จะอัพไม่ได้แล้วเพราะว่าเราแลก แลกมาแล้ว E N E โอเคงั้นก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวที่เหลือผมไป หาชุดมาก่อนแล้วค่อยมาอัพใหม่ ตามนั้นเลยเพื่อนๆพลังตอนนี้สี่ร้อยเก้าสิบห้าเพิ่มมาประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านแต่ก็ยังไม่สุดเพราะว่ายังไม่ได้ตีบวก มันต้องรอชุดก่อน ชุดถ้าครบถึงจะสามารถตีบวกได้ถ้าชุดไม่ครบก็ตีบวกไม่ได้ มันบวกได้แต่มันขี้เกียจอะรอชุดก่อนดีกว่าค่อยตีบวกทีเดียว บวกก็บวกแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะจ๊ะ แต่ดูดิขาดอะไรตัวเนี้ย ขาดหมวกกับเสื้อ หมวกกับเสื้อ E N E นะหมวก นี่หมวกหนึ่ง เสื้อหนึ่ง เดี๋ยวต้องเก็บเศษเพิ่ม เพราะว่าเรามี เอ จี ไอ อยู่สองชิ้น อยู่ไหนวะแม่งเขียวๆเหมือนกันด้วย อยู่ไหนอ่ะ นี่ขยันจริงๆขยันหาย ขยันหายแวบนะหายแวบนะ โอเคถ้างี้ก็ชุดม่วงครบแต่แค่ นอกสายอยู่สองชิ้นนั่นคือกางเกงกับรองเท้า ตีบวกเดี๋ยวให้ดูก่อนมันตีได้ตอนนี้มันตีได้ไม่ใช่ตีไม่ได้ นี่ ผมก็บวกมาบวกเก้าแล้วสำหรับพวกอุปกรณ์แต่แค่ยังไม่ได้บวกต่อเพราะกลัวหินอันนี้ไม่พออัญมณีมันต้องใช้กระเล็ดค่อนข้างเยอะ ในการบวกนะครับแล้วก็ต้องใช้ตัวพระจันทร์เสี้ยวด้วย กาเลตเราไม่น่าพอแน่นอนนะว่าในคลังก็เหลืออยู่หลักหมื่นแล้ว หินปีกเราก็ไม่ได้เลยเราให้เพื่อนในกิลหมด ถ้าได้หินปีกมาก็ยังพอตีปีก เอาของมาอัพตัวละครได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวต้องขอ เราให้เป็นผู้ให้อย่างเดียวไม่ไหว ให้มากตัวเองไม่มีกาเลตใช้นะจ๊ะ เอาไป น่าจะได้สิบสามอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปาบ ปาบ เหลือสามหมื่นเก้า สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ หินหินนี้ไม่พอ สามสี่ สิบสาม มันจะอยู่สิบห้าชิ้น เนี่ย ปัญหาคือเนี่ย อย่างเงี้ย กาเลตมันไม่พอ โอเค ได้อยู่แค่บวกสิบสาม ตามสภาพอย่างที่เห็น พลัง ขึ้นมาไหมเนี่ย พลังมันขึ้นมาไหมฮะ ตีบวกไปขนาดนั้นมึงเท่าเดิมอีกเหรอ ลงสนามประลองดีกว่า เจออัศวินดำ หรือน้องไนท์ของเรานั่นเองนะครับ เรานี่เอลแบบสบายๆ เอลอินดี้ รู้จักว่าเอลอินดี้อ่ะ ถ้าเพิ่มอีกประมาณสองล้านนี่ วันนี้เพิ่มมาสิบล้านเลยนะ แต่ไม่ถึง ได้แค่นี้เนี่ย หมดตัวแล้ว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเปลี่ยนคลาสเป็น Angel สี่ ก็เตรียมตัวกาเลตกันไว้ได้เลย สำหรับเปลี่ยนคลาสก็หลายแสน แค่แหวนก็แสนกว่าแล้ว เตรียมชื่อเสียงไว้ด้วย แล้วก็หินตีบวกด้วยนะครับ เตรียมให้พร้อมชุดนี้ใช้กันเยอะมาก นี่ผมยังไม่ได้พัฒนาชุดนะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วย ถ้าผมพูดแล้วผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ